กระแสตอบรับดีเกินคาด หลักสูตรเรียน Creative Cocktail Social Club รุ่นที่ 1 ได้รับความสนใจจากคนในวงการ คนมีชื่อเสียง หวังต่อยอดสู่ธุรกิจใหม่ ถือเป็น Grand Opening เปิดตัวหลักสูตร Creative Cocktail Social Club หรือ CCC Social Club รุ่นที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้มีผู้สนใจและผู้เข้าร่วมมาเรียนจำนวนมากเพราะหลักสูตร CCC ที่เปิดสอนในคอร์สนี้ทั้งหมด 7 ครั้ง คุณทักษพงษ์ สัจจาไชยนนท์กล่าวว่า มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการพัฒนาวงการค็อกเทลให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ๆ ในการต่อยอดธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มให้กับประเทศไทย เนื่องจากส่วนผสมหลักของค็อกเทลมาจากน้ำผลไม้หลากหลายชนิด ซึ่งเมืองไทยเป็นประเทศที่มีผลไม้รสชาติขึ้นชื่อมากมาย หากเราสร้างสรรค์ค็อกเทลในแบบไทยๆให้มากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะได้สนับสนุนเกษตรกรไทยมากขึ้นไปอีก สามารถดัน GDP ประเทศให้เติบโตได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ค็อกเทลยังสามารถปรับสูตรเป็นม็อกเทลและขายตามร้านขายเครื่องดื่มทั่วไปได้อีกด้วย
ก็หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สอนทำค็อกเทล basic นะครับเราโดยใช้เหล้าคุณภาพที่ดี แล้วก็เป็นค็อกเทลที่อร่อยทำที่บ้านได้นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจเพื่อนๆเนี่ยได้มาสร้าง network สังสรรค์กันด้วยครับ ความน่าสนใจเหรอครับ ก็อยู่ที่เรามีพิธีกรที่ดีเป็นผู้เขียนหนังสือที่ขายที่ดีที่สุดในประเทศเกี่ยวกับเรื่องเหล้านะครับ เรามีทีมงานการสอนค็อกเทลที่ คุณภาพที่ดีบริการดีครับ แล้วก็ค็อกเทล เหล้าใช้ของคุณภาพดีหมดเลย แล้วก็เพื่อนๆคอร์สที่เราเห็นนะครับ ก็นิสัยดีน่ารักเป็นนักธุรกิจที่ดีครับ ก็คอร์สจะไม่เหมือนคอร์สอื่น เพราะว่าเราบริการแบบกันเองกันเองนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็รู้จักกัน เราเฮฮาสังสรรค์ แต่ก็เนื้อหาเราก็ค่อนข้างชัดเจนครับ
ชัดเจนด้านไหนคะเฮ้ย
ชัดเจนเรื่องค็อกเทลเรื่องเหล้า
อ่
อาจจะก็หลั
ครับ
า
ก
เราก็ให้ความรู้จริงจังเกี่ยวกับเรื่องเหล้าครับจะเรียนรู้ว่าอ่ะเหล้าชนิดไหนอะไรยังไงทำเองที่บ้านได้ดีครับ
อะไรยังไง ได้ครับก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็เป็น หลักสูตรความคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะมารวมตัวกันในการทำค็อกเทลนะครับเพื่อจะสร้าง networking นะครับเครือข่ายในเรื่องของค็อกเทลแล้วก็ไวน์ด้วยนะครับ
หลักสูตรเต็มชื่ออะไรนะคะ
CCC Creative นะครับ
ค่ะ
ค็อกเทล
Cocktail Social Club นะครับ
อ่า
สำหรับหลักสูตร
เปิดร้านค่ะเออ
<laughs>
ทางเราก็ยินดี consult เปิดร้านได้
ถ้าเรียนจากคอร์สเรานี่ชัดเจนอยู่แล้วว่า Business Gateway ของเราก็คือเราจะสร้างเครือข่ายนะครับนั่นหมายความว่าหลักสูตรค็อกเทลที่เราทำ signature ของเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในการเปิดร้านได้ เอาไปฝากขายร้านได้นะครับ ที่สำคัญก็คือก็จะเป็นหลักสูตรที่ถ้าพูดง่ายๆก็คือรวมทุกอย่างนะครับที่อยู่ใน 8 ครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ออกไปทำธุรกิจได้สร้างเครือข่ายได้
ใน8ครั้งที่มาเรียนนะคะมันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะในการเรียนต่อหนึ่งครั้งอะค่ะ
ครับ พี่บอล
ประมาณ2เดือนนะครับประมาณ2เดือนคร่าวๆเรามีทริปไปเขาใหญ่ด้วยครับ
2 เดือน ถูกต้องครับ
วันหนึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่บ่าย 2ถึงประมาณ3-4 ทุ่มแต่ถ้าใครจะไหลก็ไหลค่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
เราไหลแน่นอนค่ะ
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยล่ะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เราจะเอากลับไปทำกินเองที่บ้านหรือยังไงคะ
อาจจะเปิดร้านก็ได้นะ อาจจะหุ้นกับนิวเคลียร์แล้วก็เปิดร้านด้วยกัน
หุ้นเต็มแล้วค่ะ
แรงมาก แล้วแกจะรัก แกจะรักเพื่อ
ไม่อย่างนิวก็คือชัดเจนเลยว่ากำลังจะมีธุรกิจใหม่ เป็นเปิดร้านค็อกเทลบาร์ค่ะ
จริงๆจริงๆ
ชื่อว่าร้านโรส
จริงๆนิวเคลียร์มีพื้นฐานไหมกับการทำค็อกเทลหรือว่า
มีพื้นฐานการดื่ม
ชิมเรียกว่าชิมชิม
อันนี้ดี
โอเค พื้นฐานการชิม เพราะเราเป็นสายแบบชอบปาร์ตี้อยู่แล้ว ถ้าใครเห็นในอินสตาแกรมก็คือไม่ปิดเลย เราเป็นคนชอบปาร์ตี้
ครับ
เวลาเราเลี้ยงลูกเราก็เต็มที่ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้เราก็ปาร์ตี้เต็มที่ แล้วก็ชอบค็อกเทลด้วยค่ะ แล้วก็มีกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ประมาณน่าจะไม่เกิน 3 เดือนค่ะ อยู่แถวสุขุมวิทยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็เลยเหมือนอยากจะแบบมีพื้นฐานค็อกเทลเผื่อเราเข้าร้านอย่างเงี้ย แล้วลูกค้ามาแบบพี่นิวแนะนำหน่อยได้ไหมคะ เพราะเราเป็นเจ้าของถ้าเราจะไม่รู้เรื่องเลย มันก็จะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันก็ต้องมีสูตรนิวเคลียร์เองด้วยสูตรของเรา
ใช่ อาจจะมีสูตรชื่อนิวเคลียร์ blah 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 อะไรสักอย่าง nuclear bomb อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
กินแล้วคือตายไปเลย
นิวเคลียร์ด้วยระเบิดด้วย
ตายไปเลยในคืนเดียวอะไร
อ่าแล้วอย่างหญิงแย้มเป็นสายชิมหรือสายทำ
ชิมก็ได้ค่ะ ได้หมดได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะเราชิวๆอยู่แล้ว
เออ
อยากให้ทำอะไรก็ทำได้หมดเลย ก็จะช่วยเหลือหลักสูตรนี้ให้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ค่ะ ช่วยละลายพฤติกรรมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราสองคนถ้าจะเชิญชวนให้คนมาลงคอร์สนี้ต้องเป็นแบบคนแบบไหนถึงจะมาลงหมายถึง
จริงๆได้หมดเลยเนาะ
เป็นใครก็ได
เป็นใคร้ก็ได้
ทุกอุตสาหกรรมเลย
ใช่
เพราะจริงๆแล้วได้ connection อะสำคัญมากเพราะว่าดูรายชื่อท่านที่มาสมัครเรียนกับเราก็คือแต่ละคนก็คือโปรไฟล์แบบว่าไม่ธรรมดา
จริง ไม่แล้วคือนี่อยู่ในกลุ่มอะทุกคนดูสนิทกันมากเลยอะขนาดยังไม่ได้เริ่มเรียนดูคุย
เออ
อ่า
กันแบบโอ้โหใช่
มาจอยๆกัน
ใช่ดู joy เหมือนแบบเหมือนไม่ได้มาเรียนเหมือนนัดมาดื่มกับเพื่อนแล้วได้ความรู้มา
ค่ะ สั่งสรรค์สั่งสรรค์สั่งสรรค์
แลกเปลี่ยนความคิด
สังสรรค์ได้ความรู้ใช่
เอออะไรอย่างนี้
จริงๆคนที่ไม่ได้เป็นนักดื่มหรือไม่ได้ชอบกินก็มาเรียนได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนมาฝึกมารู้พื้นฐานว่าเอ้ยตัวนี้มันดียังไงตัวนี้มันไม่ได้แรงเราก็กินได้นะเราชอบแบบไหนหาทางของตัวเองได้
จริง และก็ได้ connection ที่ดีมากๆด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างคอร์สแรกจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่
ก็เริ่มอาทิตย์หน้าเลยครับ
เอาไม่ใช่วันนี้
วันนี้วันนี้ครับวันนี้เกิดเรื่องไวน์ก่อนแล้วก็อาทิตย์
ไม่ใช่วันนี้หรอ นี่วันนี้
อ๋อ
หน้าก็ run ไปเรื่อยๆไปใช่
ไป
เออก็คือมีทั้งไวน์มีแชมเปญมีอะไรทุกอย่างหมดเลย
ครับ มีไวน์มีเหล้าเกือบทุกชนิดนะครับใช่เป็นคอร์สที่เป็น basic ก่อนครับแล้วก็เรามีคอร์สอื่นๆเรื่อยๆไป ที่สำคัญก็
ค่ะ
networking กับนักธุรกิจที่เป็นนักเรียนด้วยกันเอง
นักธุรกิจ
จริงๆมีดาราอีกนะใช่ไหมมีน้องมิ้นอีก มีใครอีก
มีหลายท่านนะครับ
เออ มีหลายท่านเลย
จริงๆวันนี้ก็เป็น grand opening นะครับแล้วก็8ครั้งของเราเนี่ยก็คือ5ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของ
นะ
ค็อกเทลนะครับอีก2ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียนไวน์แล้วก็ไปดูงานที่ฟาร์มองุ่นนะครับที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็กลับมา final ที่นี่ในการที่จะ test นะครับ นะครับ
ก็คือเรียนจริงทำจริงได้ชิมจริง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เน้นได้ทำจริงครับคอร์สนี้พิเศษมากเพราะเราได้ทำเรียนเหล้าตัวไหนเราได้ทำตัวนั้นเลยครับ
สุดท้ายแล้วฝากอันนี้คือคอร์สเต็มยังครับคอร์สแรกครั้งแรก
ตอนนี้เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วแต่ว่า
เต็ม
ใคร
ก็
แล้ว
สนใจอ่ะสนใจ
แอบติดต่อหลังไมค์ได้อะจริงๆเต็มแล้วแต่อาจจะเบียดอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้
แต่เราเป็นคอร์สระยะสั้นเนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มีมันได้เรื่อยๆเรื่อยๆรุ่นสอง
มีรุ่นสองรุ่นสาม
มีรุ่นสองรุ่นสามใช่
รุ่นสามได้เรื่อยๆค่ะไม่ต้องรอนาน
จริงๆถ้าคนสนใจต้องติดต่อได้ที่ไหนหรือว่าไปที่ไหนครับผม
ติดต่อไปที่ไหนฮะพี่ภาค
หลักๆก็จะเป็น Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ
มี
เราก็มี IG ของ CCC
แล้วก็มี IG
พิมพ์เลย
ครับ
CC นะครับ
ค่ะพิมพ์ตามเลยค่ะ
ทักได้เลยครับ CCC Creative Cocktail Club
ถูกครับ CCC ก็คือครับ
CCC อย่างนี้ฮะ อย่าสั่นและอย่าเปิดปากนะฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
C นะครับ
ได้ออกอากาศนะคะ
CCC
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะแดง
ขอโทษครับขอโทษครับ
อ๋ออ่า
คือขยับมาขยับตรงหน้า
อ่า
ขยับตรงหน้า
อย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้
น่ารักน่ารักน่ารักน่า
นี่ นี่อย่าง
ใช่แต่ขยับอย่างนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยไม่
รัก
โอเคได้
ได้ต้องแค่นี้แค่นี้
แต่ว่าจริงๆแล้วในไลน์กลุ่มตอนนี้ก็คืออยู่กันแล้วแล้วก็มีคนบอกว่า CCC อ่ะจริงๆเราย่อมาจากชนชนชน
เห็นภาพเห็นภาพ
โอเคแล้วไป
ชนชนชนดีครับ
อินเสิร์ตครับ